ยิ่งดราม่าก็ยิ่งปัง เปิดเรตติ้งล่าสุดให้รักพิพากษาเบลล่าขึ้นแท่นเจ๊ดันสำเร็จ เรื่องฮาเยอะมากละครรักต่างวัยสุดฮอต Dare to Love ให้รักพิพากษากระแสความฮอตต่อเนื่องสัปดาห์ มีไวรัลออกมาให้ชาวโซเชียลได้ฮือฮากันทุก อี พี จนณบัดนาว นางเอกสุดฮอตเบลล่าราณี กลายเป็นเจ้าแม่ร้อยมีม มีคลิปดังๆออกมาให้ขำกลิ้งแน่นๆจุกๆก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่ากับฉากขึ้นศาลมองว่าการทำหน้าที่ของพนักงานอัยการนั้นบิดเบือนข้อเท็จจริง และสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ประชาชน ต่อมาผู้กำกับเกิดเรื่องได้ขอเข้าพบวงศ์สกุล กิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดและมอบกระเช้าดอกไม้เพื่อขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ดูเหมือนว่ายิ่งดราม่าเรตติ้งยิ่งปัง และ อี พี ล่าสุด อี พี ที่ สิบสอง ให้รักพิพากษาก็สามารถกวาดเรตติ้งไปได้ทั้งหมด สามจุดห้า แถมใน Twitter Hashtag ให้รักพิพากษา อี พี สิบสอง ยังขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอีกด้วย